ร่วมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดมุกดาหารนะครับในส่วนของกองกำลังสุรศักดิ์ สำหรับของกลางนะครับก็เป็น รถยนต์
แต่ว่าเดี๋ยวตำรวจกำลังจะตรวจสอบว่าเป็นรถที่ซื้อต่อมาหรือว่า
ที่จอดไกลหน่อยเพราะว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถเสียนะครับเนื่องจากว่า ไปจอดเมื่อเช้านะครับว่าจะ
ขึ้นขึ้นจาก โขงมาเลย
โคนนี่ใช่ไหม
ครับ
แววแวว
อันนี้มันเปิด
ไอ้โขงเนี่ยนะจะได้รู้ว่าเป็นการนำเข้าข้อหาที่จะตามมาด้วยนะเกี่ยวข้องกับการสอบสวนขยายผลต่อไป เพราะว่า
ไม่ครับอันนี้
ของเรา
ที่ที่พิสูจน์หลักฐานปัดลายนิ้วมือแฝงค่ะท่าน
นี่เก็บหมดแล้วเนาะรถตรงไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เก็บหมดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
รักษาความ
แล้วแล้วแล้วบุหรี่ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่ เดินมาเดินทางมาร่วมแถลงข่าว
สภาพรถตามทะเบียน ก็
ยาเสพติด
ถือว่าตรงอยู่ครับตอนนี้การตรวจสอบ
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับจะมีการแถลงข่าว ในการรีนบยสองสี่ ร้อยฐานพานนี่นะครับ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง สถานีเรือมุกดาหารได้พิมพ์มาไว้นะครับประมาณส่วนหนึ่งนะครับก็ สำนัก ตรวจยึดยาเสพติดนะครับหรือว่ายาบ้านะครับ ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงพร้อมด้วย ท่ามาจำนวน สามแสนสองหมื่นสองพัน เมตรประมาณครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงของ รอ หน่วยงานความมั่นคงที่กำลังเดินทางมาถึงจะ
เป็นรถเจ้าของมีใครเอามาใช้แต่รู้ว่าเจ้าของ
จอดไกลหน่อยเพราะว่าสตาร์ทสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถเสียนะครับเนื่องจากว่า ไปจอดเมื่อเช้านะครับว่าจะทำการแถลงข่าวที่บริเวณหน้ากองบังคับการสถานีเรือมุกดาหารก็เลยนะครับจอดตรงนั้นพอดีสตาร์ทไม่ติดนะครับ บริเวณ โรงจอดรถของสถานีเรือมุกดาหารครับ
เรียบร้อยค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชน ทุก แขนงทุก
แต่ว่าลักษณะรถก็อาจจะ ผ่านต่อภาษีปีห้าไม่รู้ดูใครครอบครองอาจจะการสอบสวน ข่าวสารต่างๆครับ
มีพวงมาลัยด้วยนะแสดงว่ามันก็วางแผนนะ
อย่างเข้มแข็งนะครับซึ่งเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลแล้วก็จากที่เห็นของกลางอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือ
นปยสสองสี่นะครับภายใต้การกำกับดูแลของกองทัพภาคที่สองนำโดยท่านแม่ทัพภาคที่สองเป็นผบนปยสสองสี่ซึ่งเรามีภารกิจนะครับในการบูรณาการร่วมกันทุกภาค
และข่าวที่บริเวณด้านหน้า โต๊ะของกลางเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการขอนะครับที่จะยืนเป็น back background ด้านหลังนะครับมีไหมครับยืนรอท่านประธานท่านประธานความมั่นคงที่กำลังเดินทางมายังไม่ครบนะครับก็ยังเหลือในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับท่านพลตำรวจตรีชัดชัย วงศ์สุนัข
ป้องกันและก็สกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดเข้าไปในพื้นที่ชั้นในของประเทศเรานะครับก็พวกเราจะตั้งใจทำงานมุ่งมั่นนะครับก็
สวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับการดำเนินการในการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของพื้นที่จังหวัดมุก
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับหน่วยงานบูรณาการในจังหวัดมุกดาหารเรานะครับ โดยการนำของนรขนะครับหน่วยงานบูรณาการของเรานะครับทั้ง
นะครับหลายสำนักต้องขอขอบคุณ สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับ เรียนเชิญท่าน ผู้บัญชาการนรขท่าน ผู้ว่าท่านผู้บังคับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารผู้แทนผบนวยสองสองสี่นะครับ ขออนุญาตขออนุญาตพร้อมยังครับสามภาพนะครับภาพ ภาพที่หนึ่งครับ ภาพที่สองครับ